สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว7-Eleven นะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ก็เลยแวะมาหาวิตามินซีบำรุงร่างกายหน่อย เราก็มาดูนะครับ วิตามินซีที่นี่มีอะไรบ้าง ผมมาเจอนี่ครับ Nature C ครับ เป็นวิตามินซีที่สกัดจากเชอร์รี่นะครับ 1,000 มิลลิกรัม มีทั้งหมด 5 เม็ด49 บาท ครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นวิตทูโกนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ 2 เม็ด20 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นวิตามินซีเด็กๆหน่อยนะครับ มีปริมาณ 25 มิลลิกรัมครับ 10 บาทครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ นี่เราก็จะมาดูยาสมุนไพรอื่นๆนะครับ พวกฟ้าทลายโจรมีไหมเอ่ยนะครับ ก็มีนะครับ ขายอยู่ที่ 16 บาทครับ นี่เราก็มาดูยาอมนะครับ ยาอมแก้เจ็บคอนะครับ เพียบครับ นี่คือน้ำวิตามินซีนะครับ อันนี้แถมให้สำหรับคนท้องเสียนะครับ ปวดท้องนะครับ ก็มี คาร์บอน มีแอร์เอ็กอะไรให้นะครับ ยาช่วยย่อย ยาช่วยระบายนะครับ ต่างๆนะครับ สุดท้ายก็คือสำหรับผู้โดยสารนะครับ นี่ยาแก้เมารถเมาเรือครับ ดีมาก แล้วอย่าลืมแวะมาเซเว่นกันนะครับ